โรคโพโซแพกโนเซีย หรือว่าโรคตาบอดใบหน้า มันเกิดขึ้นกับผมตอนที่ผมเสียแม่ไป ผมชื่อวีกิจ เป็นนักธุรกิจหนุ่มเจ้าของบริษัทสตาร์ทอัพระดับยูนิคอร์น แต่เพราะไอ้โรคงี่เง่านี่แหละ ชีวิตผมเลยมีแต่ปัญหางี่เง่าอยู่ตลอดเวลา
ช็อกโกแลตร้อนค่ะ
ไม่ใช่อย่างที่ผมอยากกินอะผมต้องการช็อกโกแลตร้อนที่ถูกต้องภายในวันนี้ เท่านั้น
อรุณสวัสดิ์ค่ะ คุณวิกิต
นี่คุณนิลาอัมพันธ์ผู้ช่วยฝึกหัดคนใหม่ของวิกิต
คนในชุดโบราณโบราณเนี่ยเหรอ ที่ทำให้ผมต้องเสียเวลารอ
วิธีคิดเก่ามาก
ขาสั้นๆของเธอก็ต้องขยับให้มันเร็วกว่านี้
โอ้ยอึดอัดเว้ย
มาเถียงเจ้านายชอดๆแบบเนี้ยไล่เธอออกสามครั้งติดแน่
ไอ้วีกิต
ผมไม่รู้เลยว่าใครรู้สึกกับผมยังไง
ตอนนี้ฉันกำลังไม่พอใจมาก ที่เธอเอาแต่คิดว่าเรื่องของเธอสำคัญ จนทุกคนต้องหยุดฟังเธอ
ฉันเข้าใจแล้วค่ะ ว่าทำไมคุณถึงไม่ค่อยยิ้ม เพราะคุณไม่รู้ว่าใครยิ้มให้คุณอยู่บ้าง
นี่มัน clicker เอาไว้ใช้ฝึกหมานี่
ฉันคลิกไปทางไหน คุณก็หันไปทางนั้น แล้วยิ้ม
<laughs> เป็นไงบ้างครับ เป็นเกียรติทางผมมากกว่านะครับ สบายดีนะครับ
สวัสดีครับ
คุณวีกิจยิ้มอยู่เหรอคะ
ผมว่าคนนี้น่าจะได้นะ
ทำไมคุณนนท์มั่นใจจังคะ
เพราะว่าผมชอบเขา
ข้อดีที่สุดของคุณเนี่ย ก็คือการทำให้ทุกคนชอบตัวเองนะคะ
ฉันชักจะอยากแย่งผู้ช่วยของนายขึ้นมาจริงๆซะแล้วสิ
บางทีก็ดูเหมือนว่าเรา
ถ้าวันหนึ่งเขารู้ความจริงขึ้นมา จะไม่ใช่มีแค่ลูกนะ ที่เดือดร้อน
อยู่ๆมีคนมาสมัครงานโดยใช้ชื่อแม่เธอ เป็นใครใครก็ดูออกว่าเธอโดนหลอกใช้
แต่หนูขอช่วยเขาอีกหน่อยนะนะแม่
กันมากมาย
เสร็จแล้วหนูก็จะออกจ้ะ
ถ้าเกิดวันหนึ่งเธอหายไปขึ้นมา ฉันต้องทำยังไง
เพราะฉันทำได้แค่มองแต่ก็ไม่เห็นความเป็นจริงที่เธอเป็นซ่อนอยู่เก็บเอาไว้
ฉันชักจะเริ่มชอบชีวิตตัวเองช่วงนี้ขึ้นมาบ้างแล้วเนี่ย
ฉันมีเรื่องที่ทำผิดกับคุณจริง
ๆ อะไรที่ฉันต้องทำเพื่อตัวเอง ฉันก็ต้องทำบ้าง
พี่เอาคนของผมไปไม่ได้
ความจริงมันก็คือความจริงนะคะ ฉันไม่คู่ควรกับคุณในสายตาใครๆหรอกค่ะ
แล้วถ้าไม่มีเธอฉันจะยิ้มได้ยังไงฮะ
ช่วยทำให้ฉันมองเห็นได้ไหมรักแท้คือเธอใช่ไหม
ถ้าได้เห็นว่าเธอยิ้มยังไงบ้างคงจะดีนะเนี่ย
เพราะฉันทำได้แค่มองแต่ก็ไม่เห็น